ไว้วางใจ ที่จะเข้ามาอาสา
I think what we're seeing
วันนี้นะฮะคุณสมเกียรติสมศักดิ์เกียรติสุรนนท์นะประธานสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยมีช่วงหนึ่งพยายามที่จะปิดการอภิปราย และกดให้โหวตลงคะแนนเสียงเพื่อมียติในการเลื่อนวาระการพิจารณาร่างพรบปรองดองขึ้นมา คราวนี้ภาพที่คุณได้เห็นจริงแล้วมันมี2ช็อตช็อตหนึ่งก็คือ มีสสคุณอภิชาติสุภาแพ่งของพรรคประชาธิปัตย์ขึ้นไปดึงให้ประธานสภาเนี่ยออกจากเก้าอี้ แต่ถ้าแค่นั้นไม่แย่พอซึ่งแค่นั้นก็เป็นประวัติศาสตร์ ของรัฐสภาไทยแล้วนะฮะ ถ้าแค่นั้นไม่ได้สร้างความเสื่อมเสียให้กับพรรคประชาธิปัตย์มากพอที่มีสสของพรรคขึ้นไปดึงตัวประธานสภาออกจากเก้าอี้ที่นั่งหลังจากที่ ไม่สามารถเอาชนะในเกมแห่งการโต้วาทีในสภาได้ตามปกติเนี่ยนะฮะ ช็อตที่2เป็นช็อตที่ผมไม่เชื่อว่าผมจะได้เห็นในชีวิตนี้และผมเชื่อว่า คุณรังสิมารอดรัศมีอาจจะมองว่านี่เป็นการ สร้างผลงาน แต่นี่เป็นการสร้างชื่อที่ เสียมากสำหรับพรรคประชาธิปัตย์ คือพรรคประชาธิปัตย์ได้ทำหลายสิ่งหลายอย่างในช่วง ตั้งแต่มีการก่อตั้งพรรคมาจนถึงปัจจุบันแต่ว่าการที่ปล่อยปละละเลยให้สสขึ้นไปดึงเก้าอี้ของประธานสภา เพื่อให้ประธานสภาเสร็จแล้วยอมรับด้วยนะฮะว่าดึงเพราะว่าไม่ต้องการให้ประธานสภานั้นปฏิบัติหน้าที่ได้แบบที่คุณได้เห็นในภาพเนี่ย ผมไม่รู้ว่านี่เป็นจุดต่ำสุดของปชป.แล้วหรือยัง ถ้าพรุ่งนี้คุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะไม่ลงโทษคุณรังสิมารอดรัศมี และคุณอภิชาติสุภาแพ่ง คุณอภิสิทธิ์ก็ต้องไม่เป็นหัวหน้าพรรคนี้อีกต่อไปปชป.นั้นเสียชื่อมาเยอะ กับการเข้าข้างฝ่ายยึดอำนาจ เป็นพรรคที่ควรที่เคลื่อนไหวเพื่อประชาธิปไตยในวันนี้ทำให้ภาพพจน์ของสภานั้นเสีย พรุ่งนี้หนังสือพิมพ์อย่าพาดหัวนะฮะ ว่าสภานั้นอนาถ สิ่งที่แย่สิ่งที่ชัดเจนก็คือว่าเป็นการกระทำของสสปชป.2 คน เพราะฉะนั้นกรุณาพาดหัวหนังสือพิมพ์ประนาม2คนนั้นไม่ใช่ประนามสภาที่เหลือเขาไม่ได้สร้างปัญหา มีแค่2คนที่ทำผิด นะฮะชัดๆเดี๋ยวรอดูในวันพรุ่งนี้ติดตาม World Update ครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ไว้วางใจ ที่จะเข้ามาอาสา
I think what we're seeing is